ดาราสาวโผล่แสดงตัวหลังบอย ปกรณ์โพสต์ช่อดอกไม้แปะหัวใจเลิฟครับ ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อพระเอกสุดหล่อมาดเกรียน บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ลงรูปคู่กับช่อดอกไม้ช่อโต พร้อมทั้งแคปชั่นสื่อในกระตุกต่อมความสงสัยชาวเน็ตทั้งประเทศ ด้วยการแปะหัวใจสีแดงดวงโต พร้อมข้อความว่า เลิฟครับ งานนี้ก็ทำเอาชาวเผือกคิดไปไกลว่าคนโสดอย่างเฮียบอยกำลังเปิดตัวสาวหรือเปล่า รวมทั้งยังแห่มาถามว่า ช่อดอกไม้ช่อนี้สาวคนไหนให้มา ซึ่งงานนี้หลังจากตามสืบเสาะกันมาสักพัก อยู่ๆก็มีดีเจอารมณ์ดีอย่างต้นหอมศกุนตลาเข้ามาหยอดคอมเมนต์คล้ายแสดงตัวว่ารักเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามาเล่นมุกสามบาทห้าบาทหรือเปล่า หรือว่าจะของจริงกันนะ เราต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ